โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการทำแผ่น Windows นะครับ โดยเป็นแผ่นบูตสามารถติดตั้ง Windows ได้ในเครื่องที่มีCD DVD ได้นะครับ ใครๆก็สามารถทำได้ครับ โอเคปะผมจะ แนะนำอันดับแรกครับผม เราต้องมี ไฟล์ Windows ครับผม สามารถโหลดได้ตาม เว็บ Microsoft หรืออะไรก็ได้ จะต้องโหลดมาเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ เป็นไฟล์ ISO โอเค อันดับแรกต้องมีไฟล์นี้นะครับ อันดับที่ 2 โอเค เราต้องมีโปรแกรม ตัวนี้ครับที่ผมใช้หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ ที่สามารถทำแผ่น Windows ได้ อันที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้ครับ Windows 7 USB DVD นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ โอเค วิธีต่อมาก็คือว่า เรามีไฟล์ Windows อยู่แล้ว ใส่แผ่น ไว้แล้ว แผ่นนี้เป็นแผ่นเปล่านะครับ หรือจะเป็น USB ก็ได้ โอเค กดที่เบราว์เซอร์ครับ แล้วก็เข้าไปตรงที่เรา โหลดไฟล์ Windows ISO เอาไว้ เป็น Windows อะไรก็ได้นะครับ ที่ขนาดไม่เกิน แผ่น DVD นะครับ ของผมโหลดไว้เรียบร้อยนะครับ Windows 10 กดตัวนี้ครับ แล้วก็กด next อันนี้มันจะให้เลือกนะครับ ระหว่าง USB drive แล้วก็ DVD ผมจะทำเป็นแผ่น DVD boot นะครับ โอเค กดต่อไป แล้วก็กดเริ่มต้นครับ ในระหว่างที่รอ ก็จะทำอะไรก็ได้นะครับนั่งเล่นนั่งอะไร เล่นเกมดูหนัง AV อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคครับ รอแป๊บนึงนะครับ นั่งรอไปเรื่อยๆนะครับ ฟังเพลงอะไรก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ทุกครั้งที่ทำเสร็จอย่าลืมเขียน ชื่อบนแผ่นไว้ด้วยนะครับ ตอนที่เราโหลดมาไฟล์ส่วนใหญ่ที่เป็นไฟล์ original ที่ไม่ได้ปรับแต่งหรืออะไรจาก Microsoft มันจะมีชื่อพวก รหัส ตรงแบบนี้ครับ มันจะเป็นรหัสเนี่ยมันจะมีวันที่อะไรประมาณนี้ พวก เนี่ย1607อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเสร็จแล้วก็สามารถนำไปใช้ติดตั้ง Windows ได้เลยครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ